ณ ห้องเรียนแห่งหนึ่ง
ไฮสวัสดียายชมพู่ นี่ยายชมพู่ได้ยินฉันไหมเนี่ยชมพู่
อะว่าไง
นี่ มาถึงก็เล่นแต่โทรศัพท์เลยนะ
ทำไมฉันเล่นไม่ได้เหรอ
เล่นได้เป็นไงปิดเทอมไปเจออะไรเด็ดๆบ้างไหม
เรื่องเด็ดเหรอ เรื่องที่ว่าเด็ดเหรอ มีสิ
ไหนไหนแกเล่าให้ฉันฟังเลย
<laughs> จะว่าเด็ดก็ได้นะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนที่ฉันกำลังจะนั่งรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แต่แม่ก็โทรเข้ามาพอดี แล้วแม่ก็พูดขึ้นว่า ชมพู่แม่ไม่อยู่นะ เดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนู่น เป็นเดือนเลย โหแม่เป็นเดือนเลยเหรอ แล้วหนูจะทำไงล่ะ ถ้าแกเบื่อเบื่อแกไปเที่ยวบ้านน้ามะนาวไหม น้ามะนาวไหนเหรอแม่ น้ามะนาวที่เป็นรุ่นน้องของแม่ไง บ้านแกนะมีสวนเยอะ ไปเที่ยวได้เลยตอนปิดเทอมแม่รับรองว่าสนุกแน่ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่แค่นั้น ฉันมาถึงบ้านน้ามะนาวตอนดึก แล้วโทรไปหาน้ามะนาว น้ามะนาวยังบอกอีกว่าจะเลิกงานดึก โอ๊ย นี่ฉันต้องอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวหรือเนี่ย โอ้ย ข้างนอกก็น่ากลัวแล้ว ข้างในจะขนาดไหนเนี่ย เอาสิวะ ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย ประตูเปิดเอง เฮ้ย หรือเราคิดมากไปเอง มันก็อาจจะฝืดได้ ของมันเก่าแล้ว บ้านน้ามะนาวก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ของทุกอย่างก็ดูเป็นระเบียบดีนะ งั้นเล่นโทรศัพท์รอน้ามะนาวก่อนละกัน เฮ้ย เวลาผ่านไปไวขนาดนี้เลยเหรอ น้ำมะนาวยังไม่กลับเลย โอ๊ย ฉันก็นั่งรถมาไกลด้วย งั้นขอไปอาบน้ำอาบท่าหน่อยละกัน จะได้สบายเนื้อสบายตัว ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่ นี่น่ะเหรอห้องของเรา ว้าว ก็ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย เฮ้ย ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่ ทุกอย่างมันก็โอเคไปหมด แต่เสียอย่างเดียวสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลย โอ้ยง่วงมากเลย ปิดไฟนอนแล้วกัน โอเค กูไนท์ฝันดี นี่ฉันบอกใครเนี่ย บอกตัวเองอยู่เนี่ย โอ้ย รีบๆนอนเถอะ ไม่ไหวแล้ว หวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่สงบสุขและฝันดี กูไนท์
ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย หนูเหงามากเลย พี่สาว ช่วยเล่นกับหนูหน่อยได้ไหม พี่สาว พี่สาว เล่นกับหนูหน่อยนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยไม่ อย่าเข้ามาไม่นะ นี่ ชมพู่หนูเป็นอะไรหนูคิดทำไม ชมพู่มีอะไรหรอนะนะนะ นะเมื่อกี้หนูเห็น ทางนู้นเห็นไหมนะ ชมพู่ใจเย็นๆนะค่อยๆพูดมีอะไรหรอนะเมื่อกี้นั้นหนูเห็น ผีหนูเห็นผีตรงนั้น ไหนนะไม่เห็นว่าจะมีเลย ไม่มีอะไรนะนะอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งนานนะยังไม่เคยเห็นอะไรเลยนะนะแต่หนูเห็นจริงๆนะนะ นะจริงๆนะหนูเห็นอยู่ตรงนู้นเลยจริงตรงนี้นะยืนเลยหนูเห็น โอ้ยไม่มีอะไรหรอกชมพู่หนูอาจจะเพลียเพราะหนูเดินทางมาไกลนะ งั้น นอนได้แล้วนะ เออนะนะนะหนูขอไปนอนกับน้านะหนูนอนคนเดียวไม่ได้จริงๆ เออแต่น้าทำงานดึกนะเราจะนอนกับน้าเหรอ ได้ค่ะได้
มันจะรบกวนหนูเปล่าๆนะ
ไม่รบกวนเลยค่ะนะ
โอเคไปงั้นไปนอนกับน้าก็ได้
ค่ะขอบคุณน้ามากนะคะ
เออไม่เป็นไรหรอกหนูก็เหมือนลูกน้าคนหนึ่งแหละ
ค่ะ น้ารอหนูก่อนทำไมน้าไปเร็วจัง
ไม่เป็นไรนะชมพู่บ้านน้าไม่มีอะไรเลยนะ รู้ไหม ตั้งแต่น้าอยู่มาน้ายังไม่เคยเจออะไรเลยหนูอาจจะเดินทางแล้วเหนื่อยอาจจะเกิดการเพลียนะเห็นไหม งั้นก็มานอนได้เลยเดี๋ยวนะเปิดไฟนะแต่อาจจะรบกวนหนูนิดหน่อยนะเพราะน้าต้องทำงานต่ออีก
ไม่เป็นไรค่ะหนูนอนได้ค่ะ
โอเคงั้นนอนเลยนะ
นะแต่หนูนอนไม่ค่อยหลับเลย
นอนเถอะจ้าไม่มีอะไรหรอก โอเค หนูหลับแล้วใช่ไหมชมพู่
ค่ะ หนูก็เริ่มหลับแล้วค่ะ
จ้าจ้างั้นน้าทำงานก่อนนะ
ค่ะ
ฝันดีนะจ๊ะ
ค่ะฝันดีค่ะนะ และแล้วฉันก็หลับลงด้วยความเหนื่อยล้า นี่มันก็ดึกแล้วนะ น้ายังไม่นอนอีกหรอคะ อืม เออ เออ
พี่ตื่นแล้วเหรอ
เอออย่าเข้ามานะ
พี่มาเล่นกับหนูไหม
อย่าเข้ามาฉันไม่เล่นทำไมตัวฉันถึงแข็งขนาดนี้
พี่มาเล่นกับหนูเหอะ สนุกนะ พี่ มาเล่นกับหนูเหอะ หนูเหงามากเลย พี่รู้ไหม ว่าไม่มีใครมาบ้านหลังนี้นานเท่าไหร่แล้ว
นี่มาปาง นี่หนูไปเอาเครื่องสำอางแม่มาแต่งเล่นอีกแล้วใช่ไหม แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าแต่งเล่น
แม่ก็มันสวยดีนี่แม่
แล้วเลิกทำท่าทางแบบนั้นได้แล้ว
แม่
นี่ ผีที่พี่เขาเห็นเนี่ยต้องเป็นเราแน่เลย ใช่ไหม ทำไมถึงไปหลอกหลอนพี่เขาอย่างนั้น
ก็มันสนุกนะ
ไม่ได้มาปาง หนูจะเป็นเด็กนิสัยไม่ดีนะ พี่เขากลัวหมดแล้ว ไปล้างหน้าเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อย
จ้าแม่
ชมพู่ลุกไหวไหม ไปกินอะไรร้อนๆดีกว่า จะได้มีสติสตังค์ขึ้น
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะทำไมมันมืดแท้ ทำไมมันมืดอย่างนี้
อ๋อ เดี๋ยวนะเปิดไฟให้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ น้าคะนั่นลูกสาวน้าเหรอคะ
ใช่ ชื่อมาปาง
เออทำไม เขาถึงแต่งหน้าแบบนั้นน่ะ
อ๋อ ลูกนานะ ชอบแต่งหน้าเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละ แต่น้าชินแล้ว
แต่หนูไม่ชินนะคะ
<laughs> น้าต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ น้องเขาก็แบบว่าเหงาอะเนาะเพราะพ่อเขาก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนู่น แล้วก็มีแต่น้า วันๆน้าก็ทำแต่งานกลับมาก็ต้องทำงานอีก มะปางอาจจะเหงาบ้าง น้าอาจจะเป็นแม่ไม่ดีด้วยแหละ ที่ปล่อยให้ลูกเป็นแบบนี้
เออแต่น้องเขาก็
ไม่โกรธน้องเขาใช่ไหม
<laughs> พูดว่าโกรธได้ไหมคะนะ
โอเคจ้าน้าต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวน้าต้องสั่งสอนลูกน้าอีกทีนะ หนูไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกินเสร็จแล้วหนูก็นอนได้เลย
โหนะ ตอนเนี้ยตาหนูสว่างโล่งเลย คืนนี้หนูคงไม่ได้นอนแน่เลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หลับ งั้นเดี๋ยวน้าขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
พี่ พี่
เราเหรอเนี่ยที่ทำให้พี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
พี่
ไม่ต้องมาพี่เลยเนี่ย ไม่แต่งหน้าแต่งตาก็น่ารักสมวัยแล้ว ทำไมถึงชอบแต่งหน้าแต่งตาฮะ
โห พี่รู้ไหม หนูชอบแต่งหน้าแต่งตาที่สุดเลย
ใช่เหรอว่าหนูชอบแต่งหน้า
ใช่ค่ะ
พี่ว่าหนูน่าจะชอบแกล้งพี่มากกว่านะ
<laughs> นี่พี่ดู เดี๋ยวพี่ทำแบบนี้ไม่หยุดเลย แล้วพี่ก็กรี๊ดเสียงดังมาก หนูชอบสุดๆเลย
ไม่ไม่
หนูตลกมากเลย
ไม่น่ารักเลย ถ้าทำนิสัยแบบนี้นะ ปีหน้าพี่จะไม่มาหาหนูอีกแล้ว
ปีหน้าพี่จะไม่มาอีกแล้วหรอคะ
ใช่ ถ้าเราอยากให้พี่มา เราห้ามทำนิสัยแบบนี้นะ มันไม่น่ารัก
ค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ทำแล้วค่ะ
โอเค เด็กดีมากเลย งั้นถ้าหนูเป็นเด็กดี พี่สัญญา ปีหน้าพี่จะมาอีกนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ แต่หนูต้องสัญญากับพี่ก่อนว่าจะเป็นเด็กดี
ค่ะ สัญญาค่ะ
แบบนี้ค่อยส่งเป็นเด็กหน่อย น่ารักมาก ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับหนังสั้นเรื่องวันปิดเทอมค่ะ หากใครที่ชื่นชอบหนังสั้นแนวนี้นะคะ พี่แนะนำให้กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะลงอีกค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ